เหนื่อยไหม โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ความคิดของคนนะครับ เวลาเจออะไรต่างๆ มันก็เหนื่อย มันก็ท้อ มันก็ล้า แล้วมันจะโยนทิ้งปล่อยวางทันที แต่คุณอย่าไปคิดมากเลยครับ ฝนไม่ว่ามันจะตกหนักอย่างไร ตกกี่วันก็ตาม มันก็ต้องมีวันหยุดด้วยเช่นเดียวกัน ความรู้สึกของคนเราก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะหมดหวัง สิ้นหวัง เจอสิ่งที่เลวร้ายอะไรอย่างไรก็ตาม สักวันหนึ่งมันก็จะต้องมีวันสิ้นสุด เพียงแต่ว่าเราอย่าไปจมปักกับสิ่งนั้นๆ จนทำให้มันบั่นทอนอารมณ์ บั่นทอนความรู้สึก บั่นทอนสิ่งดีๆ ที่เราจะมีโอกาสเหนือกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง เรื่องที่มันเข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องแค่บางเรื่องที่เข้ามาผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเอง เราปล่อยวางมันซะ แล้วเรามาอยู่กับปัจจุบัน แล้วเราเองก็จะมีความสุข เท่านี้เอง แล้วเราเองก็จะไม่เหนื่อยอีกต่อไป จากที่เราเกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ